จาวตสังขาราอุปันดาวายธรรมิโน โอปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโส อาทิอนิจจาวตสังขาราอุปันดาวายธรรมิโน โอปัญญิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโสอนิจจาวตสังขาราอุปันดาวายธรรมิโน โอปัญญิตวานิโรชัน
กล้องอยู่ไหน กล้อง
ถ่ายรูปให้หน่อยลูกแล้วค่อยส่ง
เอาอยู่กับน้องไม่เป็นไร
มาหมดมาพี่ยุทธ
ไป สี่คนพอดี
โบไปทางนี้หรอโบไปทางนี้ เอาฟังผม
ไป ถวายเออ ถวายวันวันไปวัน เอาทุเรียน
ทุเรียนนานนานลุงพี่ยาได้ลุงพี่
หลวงพ่อ
เออลุงพอ ลุงหยุดเดี๋ยวลุงหยุดนาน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 มันหนักนานนาน
เอาไว้นั่นใช้ตักเลยว่า
เอ้ย ทุเรียนลุงพันมันวะ
เออ
ป้าดสวนลุงพันเพิ่นน่ะ
เอาลุงเมื่อวานบ่
เออดีแล้วดีแล้ว
มาอยู่ลูกชายใหญ่ยังไม่มา
เอาออกมา
ตันเบิ้ม
จันเบิ้มยังไม่มา
สั้นเบิ่ม บ่แม่นสั้น
ลูกไส้ไง
บ่แม่นสั้นไล่เด้สั้นเบิ่ม
ลูกพี่ต้าซันเบิ้ม
หมดมาหยงหมวย
เดี๋ยวจับ
เฮียตีมาจับต่อกันมา
จับต่อเลย
ไม่อันนี้ไม่ต้องก็ได้ จับกันจับกัน
ต่อปากเลยลูก
ไปมากันมา
จับศอกจ้ะ แน่แน่ no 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 ได้โอเค it's okay
พี่พินพี่อินแม่
ทัสอ่าฮะ
มา มา
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสังกลัง เอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังสเมวะสัมมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตานะภูตัสสะกตาหุลาลัง อายะจะภิกขุนังอนุปรินัง ตุมเหปุญญังปัจจุตังอนัปปกันติ
นี่เป็นมือเป็นเฮ็ดบุญหาหลวงพ่อ หลวงพ่อหลอดเนาะค่ะเจ้าอาวาสวัดนะคะ ก็เลยมีโรงทานนำ ทางนั้นสิมีโรงทาน หลายอย่างอยู่ มีโรงทาน ทางเฮาก็สิมีโต๊ะจีนมากินเองเนาะ ข้าวลูกมีลาบหมูด้วย อันนี้ลาบหมู ตำแจ่วตำแจ่วปลาแดกนี่ตำแจ่วปลาแดก
ขอบคุณค่ะ
เอาเลย เริ่มเลย Take out everything plus. อ่ะ
Oh, I gotta get a bowl for Peanut.
Give me, give me. เปิดให้หมด มาหมวยเอามา
แช่มันนี่นะ
สิกินโต๊ะนี่ดอกหวะ
บ่ได้บ่ได้ตัวนี้สายแข็ง
เปิดเปิดเปิด
Good morning.
Good morning.
Morning, morning.
Good morning.
Good morning.
เรากิน breakfast มาแล้วบ่เนาะ
Breakfast อะไรวะ
Breakfast โรงแรมเลย
โอ้บ่ได้กินเด้อ
ดูผัดผักมา เอาขยะมา
บ่แก่
แม่เอาถุงมาจ้า
เนี่ยขอถูหน่อยถูข้าวอีกอันหนึ่งจ้า
ครับ
ขอลาบอีกอันหนึ่งนะ
จ้า แกะอันนี้เอาค่ะ อันนี้เป็นชุดมันจ้า
เออจ้า แหม
ซ่อมเสียงไว้ก่อน กรีดจะไหนกรีด
อยู่ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยว
ตำแจ่วบองปะไอตำแจ่วพริกปลาแดกเขมรนะจ๊ะ
เข้าบ่นี่
เอาเลยใครจะเอาอะไรก็เอาเลยจ้า แกนลองแกน ลำไยให้กินสดๆ เราจะมาส่งคุณยายแล้ว ข้าแต่ซิมลำไยอยู่นี่เด้อ
ที่รถที่รถค่ะ
หมดต้นพอดีเลยนี่
ของกินของซีมไหนแล้วผมจะพริกได้ครับ
<laughs> เข้ามาลงมองจุด 9,000 โบกนะคะ ตรงนี้เขาเอิ้นว่า 9,000 โบก อยู่ช่องสแนมเห็นหน้าผาของผาแต้มค่ะ ค่ะ ใส่ละค่ะว่ายน้ำบ่ได้ได้ค่ะ โอ้ย ไปทางไหนก็แฉะ
โอ้ยครับเนี่ย
ผู้ใดลองยังพลังเมืองโตลมบ่
Come on, come on.
อ้าว จุดเช็คอินนะจ๊ะ 9,000 โบกเด้อ 9,000 โบก
น้ำท่วมเบิดแล้วครับ
เมืองรูปมันมา เหมาลำ 1,500 หกคน ถ้าเกินหกคนเพิ่มอีกคนละ 250 บ้านเฮามาเกือบ 20 กว่าคน อ๋อ เวลามันแห้งมันสิเป็นจังซี่บ่จ๊ะ ยามใดเพิ่นแห้งเดือนใดจ๊ะ
พฤศจิกาค่ะ
โอ้ ต้องมาหน้าหนาว
พฤศจิกาธันวาเปิดแล้วครับ
ต้องมาหน้าหนาวเนาะ
ปิดเขตลงก็เดือนพฤษภา ปลายพฤษภา มันน้ำท่วมมันทายบนติดขอบ
ต้องเรื่องอะไรครับ
นี่ครับ
มาเดี๋ยวไปเลย
มาขอแน่ตัวหนึ่งข้างหลัง
เดี๋ยวผมจับก่อน
ใส่เสื้อก่อน
ค่ะ
ป๋าอยู่นู่นนู่นนู่นป๋าอยู่
ไง
เจอไงใส่เสื้อเด้อ ดูบรรยากาศดูวิวดิ งามงาม อันนี้คือผาแต้มเหรอพี่หมู อันนี้อะไร ฝั่งลาว
ขอทางไปนะเด้อ เอาไหนล่ะถ่ายวิดีโอ
เอา
โน่น เดี๋ยวไปถึงหน้าวัดนู่น เดี๋ยวไปหน้าวัด วัดป่า วัดนั่นเหรอครับ วัดที่เราไปเลี้ยวกลับรถอะ
ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่
เราจะไปฝั่งล
ฝั่งลาวทางนี้เด้อพี่น้อง
โอ้เทียนไม่ดับเลย อ๋อนี่เขาวางรอบวางอะไรนะ
ครับ ตาข่ายครับ
ถ่ายวางถ่าย
ตาข่ายแช่
ก่อนต้องเล่า
ผาแต้มครับ
หาแต้มบอก
ไม่ใช่ฝั่งลาว
อ๋อ
แล้วฝั่งลาวนะฝั่งนู้นฝั่งลาวฝั่งไทยฝั่งนี้ครับ
แต้มไม่ได้
อันนั้นฝั่งซ้ายนี่ฝั่งขวา
อันนี้สงสัยพวกกองทัพมดเนาะ
นี่ทั้งหมด สวย
อันนี้ฟังลาวเขาวนกลับมาฟังไทยแล้วงามแล้วบ้านนี่
ผาแต้ม
ผาแต้มจ้า หลังจากส่งเลี้ยวเนาะเขาก็กลับมาแล้ว นี่คือผาแต้มจ้ะพี่น้อง ฟังไทย
ผาแต้ม
ไหนละดอกไม้เราอยู่ตรงไหนนู่นน่ะ โอ้ดอกไม้ ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าลูกลาก่อน
วนสามรอบ
ลาวนะครับเราจะกลับลาวแล้วทีนี้
วนให้สามรอบเลยเด้อ
น้ำก็มีเราก็มีข้างหลัง
คันละสาม คันละสามคันละสาม
พุทธิโป้ยทั้งหัวไปเลยพุทธิโป้ยกระดานกระเรื่อง
เอาคนตัว นั่งให้ balance นั่งข้างก่อน
ขึ้นไปก่อนเข้าไปในเลยสาม เลยสาม
นั่งข้างให้มัน balance ก่อนนะ